แท้หมดเลย เข้าท่าเลย
จริงเหรอครับ
จริง
ดีใจ
พอดูเก่า
แสดงว่าผมดู YouTube นี่ไม่เสียเปล่า
ใช่ ดูเก่าเป็นมันก็สบายแล้วพี่ได้นะพี่
ครับ อันนี้ใช่ครับผมจะขออาจารย์เพราะว่าอันนี้มันปีอะไรครับ
จะบอก ก่อน 2500 ลึกๆด้วย
ลึกด้วยไหมครับ
ใช่
แต่มันเนื้ออะไรครับ เนื้อว่านหรือ
เนื้อว่านยานะครูบาดวงดี
ว่านยาจินดาป่ะครับ
ก็ว่านนะพี่ก็คือว่านอะไรก็ว่านของเขาอะฮะ
อ๋อ
อันนี้เป็นภาษาเซียนพระ แท้หมดเลย เข้าท่าเลย
จริงเหรอครับ
จริง
ดีใจ
พอดูเก่า
แสดงว่าผมดู YouTube นี่ไม่เสียเปล่า
ใช่ ดูเก่าเป็นมันก็สบายแล้วพี่
ผมดูอาจารย์2 ชั่วโมงทุกวัน
ดูเก่าเป็นก็โอเคแล้วครับ
เน้นอย่างเดียวอาจารย์บอกให้ดูเก่าให้เป็นครับ
ใช่ อยู่เก่าเป็นก็จบแล้วครับ
แค่นี้ก็ดีใจนะครับ
เนี่ยอันนี้เอาไปเป็นองค์ครูได้นะพี่
ครับ อันนี้ใช่ครับผมจะขออาจารย์เพราะว่าอันนี้มันปีอะไรครับ
จะบอก ก่อน 2500 ลึกๆด้วย
ลึกด้วยไหมครับแต่มันหักที่ผมโทรมาหาอาจารย์ที่ในไลฟ์อะว่าถ้าซ่อมเท่าไหร่
ใช่
ผมอยากจะแขวนใช้ไงครับ
ก่อน 2500 ลึกๆด้วย
อันนี้ผมเอาไว้ใช้นะครับ
เนี่ยดีเนี่ยพี่ต้องเอากลับไว้ เอาเก็บไว้เป็นองค์ครู
อันนี้ผมสงสัยอันเนี้ยที่เหมือนที่อาจารย์ทำวิจัย
ใช่แท้หมดแล้วไม่มีเก๊หรอก
แท้ใช่ไหมมันมีอีกเหรียญหนึ่งแต่ว่ามันบาง
ก็แท้หมดครับไม่มีเก๊
ครับ ผมว่าอันเนี้ยแท้แต่อันเนี้ยเก๊ครับ
มันเก่าไม่เท่ากัน ไม่เก๊ก็เป็นย้อนยุค
ครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพี่มีไว้ด้วยกันผมหยิบให้พี่ดูได้เลย
มันจะมีผงยาอยู่องค์หนึ่ง
เนี่ย
ครับผมไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไร
นี่ไงเขาเขียนหลวงพ่อข้างหลัง
มองไม่เห็นครับผมส่องไม่เห็น
ครูอันนี้วะอีสานปะ
น่าจะไม่แน่ใจครับ
ไม่ใช่อีสานนี่เหนือครูบาดวงดีอ่ะ
ใช่ไหมครับเนื้ออะไรครับเนื้อว่านหรือ
เนื้อว่านยานะครูบาดวงดี
ว่านยาจินดาป่ะครับ
ก็ว่านนะพี่ก็คือว่านอะไรก็ว่านของเขาอะฮะ
อ๋อ
จะถามผมเป็นจินดามณีไหมก็ อันนี้เป็นภาษาเซียนพระ แต่ภาษาของพระเวทของอาจารย์นั้นเราไม่รู้ครับ
ผมไม่ใช่เซียนไงก็เลย
ใช่ไหมอะไรก็ว่านยาจินดามณีหมดอะนั่นภาษาเซียนพระ แต่บางอย่างเราคิดว่า ว่านมันก็ไม่ใช่ว่านยาจินดามณีทุกอย่างไงเหมือนใส่กะทิอะ
อ่า
ถ้าพี่บอกว่า แกงเขียวหวานอย่างเดียวแล้วต้มข่าไก่อะ
อ๋อ
แล้วต้มโค้งอะ
ครับ อันเนี้ยผมใช้อันเนี้ยเป็นองค์ครูพี่
น่าจะถูกต้องเห็นไหม อันนี้มันไม่เก่าเท่าอันนี้เห็นไหมเนี่ย อันนี้เก่ากว่าอันนี้ไม่เก่า
อุตส่าห์เรียกให้ลุงเรียกพี่หนุ่ม
พี่แท้ ใช้ได้
องค์เนี้ยผมไม่แน่ใจไม่มั่นใจครับ
ไม่น่าแท้หรอก
อันไหนที่ไม่แท้อาจารย์แยกให้ผม
แท้หมดเลย ครับเก็บไว้ดูเป็นองค์ครูพี่ อันเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ
อันไหนครับ
เนี่ย อันนี้
อันนี้ผมขอเป็นองค์ครู
ได้เนี่ยอันนี้เท่าไหร่ครับ4 องค์
สี่องค์
ครับ เนี่ยเป็นองค์ครูได้อย่างดีเลย
กล้องดับไหม ผมไม่รู้ราคาแต่ว่า
เอาเดี๋ยวแล้วแต่พี่แต่แท้แล้วพี่จะเก็บไว้ก็ได้
ผมให้อาจารย์ตีมาเลยเพราะว่าผมแค่จะต้องการเอาเงินไปซื้อรถพ่วงข้างไว้ขายของ
โอ้โหพี่ เอา
ผมจะเอาไปซื้อรถพ่วงข้าง
อ่ะงั้นพี่ตีราคาให้ผมเถอะ
แค่นี้มันไม่ถึง <laughs> ผมต้นทุนผมพ่วงข้างมันคันละ20,000พร้อมใช้เลย
คือพี่ต้องการ20,000ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าผมจะไปซื้อพ่วงข้าง
เข้าใจพี่เดี๋ยวดูหน่อยพี่มัน
อันนี้ชุดฝากไม่แท้นะครับ
ผมไม่ได้โฟกัสจะซื้อเพราะว่าซื้อเป็นบางชิ้นก็เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
โอเค ได้
ฮะ ครับ
ดีไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อท่านเจิมหัวให้ด้วยไง
สบายแล้ว
ถามว่าหลวงพ่อทำได้ไหมหลวงพ่อบอกเออเองทำเลย <laughs> ผมก็เลยดีใจ
อ๋อ
พ่อท่านให้วัดพระท่ากระดานมาให้ผมสององค์
ได้กระดานจิ๋วใช่ไหมล่ะ
ครับให้คนละองค์กับแฟนผม
โอเค พี่ต้องไปหาเพิ่มอีกหน่อยนะ
ได้ครับไม่เป็นไรครับอาจารย์
นะครับ พี่ไปหาเพิ่มมาอีกหน่อย
ได้
ตรงนี้ผมซื้อให้พี่เนี่ย 13,000แล้วกัน นะพี่ได้ไปหาเพิ่มอีกหน่อยนึง ครับช่วยๆกันไป
ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ